เจียจานเบรกทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้จะพามาดูเคสเจียจานนะครับผมเนาะว่าทำไมเราถึงต้อง เจียจานเบรกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันก่อน ก็อันนี้เป็นผ้าเบรกเนาะ นี่ ซึ่งระบบการทำงานของเขานะครับ ก็คือตัวผ้าเบรกเนี่ยเวลาที่เราเหยียบเบรกเนาะผ้าเบรกเนี่ยเขาจะต้องไปประกบกับจานเบรกแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเหตุผลที่เราต้องเจียจานเบรกนะครับ เพราะว่า ถ้าให้เบรกทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยแน่นอนเขาต้องประกบให้เต็มตัวหน้าจานเบรกเนาะแต่ถ้าจานเบรกมีรอยมีร่องลึกแบบนี้นะครับ ก็อันเนี้ยก็จะทำให้ไม่สามารถใช้งานเบรกได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ หนึ่งก็คือใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็2เบรกอาจจะเกิดเสียงดังได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นร่องให้อากาศสามารถไหลผ่านไปได้เนี่ยอาจจะเกิดเสียงที่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราเจียจานเบรกเนาะก็คือความปลอดภัยแล้วก็เสียงที่เงียบนั่นเองนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการเจียจานที่ร้านเรานะครับ เดี๋ยวกลับไปที่เครื่องกัน เราใช้วิธีเจียแบบ เจียประชิดล้อนะครับ เจียประชิดล้อก็คืออะไรก็คือเมื่อก่อนเนาะเวลาเราจะเจียจานเนี่ย เราอาจจะต้องถอดตัวจานเบรกเนี่ยออกมาแล้วไปที่เครื่องเจีย เพื่อทำการเจียแต่เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องแบบเจียประชิดนะครับ อันนี้ข้อดีของเขาก็คือ 1 ช่วยประหยัดเวลาเนาะเราไม่ต้องมัวถอดจานเราเอาเครื่องใส่ได้เลย นี่2ก็คือสำหรับรถบางรุ่นนะครับ เวลาถอดจานเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะต้อง โดนถอดลูกปืนด้วยลูกปืนก็จะพังไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องถอดลูกปืน เราสามารถแบบเจียตัวจานได้เลยนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดเนาะประหยัดเวลากว่าแล้วก็ประหยัดเงินกว่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจใช้บริการนะครับ ติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับ ที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ